มายังไง scatter 2ตัวนะครับผม มาสวย มาสวย สวยดิอุ้ย5คูณ300โบบานไปนะครับผม เต็มๆผมบอกเลยช็อตนี้ ไหลยังสวยนะครับผมดู ไหลยังสวยนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม โคตรตึงเลยผมบอกเลยว่าตึงจัด สวยๆกันไปนะครับผมมาดูนะครับผม ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคครับผมก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับผมมาดูนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะคนดู วันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกม Speed Winner นั่นเองนะครับผมเกมนี้ผมก็ ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับผมก็จะมาลองดูหน่อยนะครับผมว่า ยังแตกอยู่หรือเปล่านะก็ดูก็ไปลุยกันเลยละกันนะครับผมท่านผู้ชม คูณ11นะฮะ โอ้โหแข็งโป๊กมา คูณสวย บึ้ม100 บาทนะครับผม102 บาทนะท่านผู้ชม เรื่อยๆไปก่อนละกันนะครับผมยังชิวอยู่นะฮะ โบ๊ะสวย16 บาทนะครับผม ยังไหวคนดู ตัวแรงมาด้วยนะครับผมคูณ3 1ตัวครับผม3คูณ25 75นะครับผมคนดู แล้วยังไงคนดูสวยดิ31 บาท สวยดีคนดู สวยดีคนดู บึ้มสวยครับผม36 บาทนะฮะท่านผู้ชมทุกท่าน มายังไง scatter 2ตัวนะครับผม มาสวย มาสวย สวยดิอุ้ย5คูณ300โบบานไปนะครับผม เต็มๆผมบอกเลยช็อตนี้ ไหลยังสวยนะครับผมดู ไหลยังสวยนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม เขาตึงเลยผมบอกเลยว่าตึงจัด สวยๆกันไปนะครับผมมาดูนะครับผม ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะท่านผู้ชม มา free game เข้าด้วยนะครับผมแหมไม่ได้มองเมื่อกี้ <laughs> สวยดิ free game ขออะไรสวยๆหน่อยละกัน โบบานไปเนี่ยครับผมดู เรื่อยๆนะครับผมโบบากันไปนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะสวยๆกันไปนะครับ313 บาทนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม671 บาทนะครับผมมาดูไหลอีกแล้ว ไหลอีกแล้ว free game ไหลโคตรดี สวยจัดด้วยไงคนดู ไหลจัดแบบ free game กำไรเฉยเลยนะคนดูมาสวยๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตึงๆกันไปนะฮะโชว์ตึงกันไปนะครับผมมาดูช็อตนี้ สวยนะครับผมฟรีเกมก็ได้มา 1,400 บาทนะครับผมก็ พอเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.